สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara LoveRise นะคะ อันนี้จะเป็นคลิปการอ่านดวงความรักล้วนๆประจำเดือนพฤษภาคมค่ะสำหรับชาวลัคนากรกฎหรือราศีกรกฎนะคะ ช่องของนารายึดไปที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนะคะ ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะสำหรับผู้ที่มีดาวจันทร์ดาวศุกร์สถิตอยู่ในราศีกรกฎก็สามารถรับชมรับฟังได้นะคะ ช่องของนารายึดลัคนาเป็นหลักนะคะสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาเดี๋ยวนาราจะแปะลิงก์วิธีการหาลัคนาไว้ให้ใต้คลิปก็ลองไปคลิกทำตามดูเนาะซึ่งการหาลัคนาเพื่อนๆจะต้องทราบเวลาเกิดที่แน่ชัดตามให้เกิดเนาะเพื่อความแม่นยำมากขึ้นนะคะ ต้องบอกว่าการอ่านดวงเป็นการแบบ general reading เป็นการอ่านแบบภาพรวมทั่วไปไม่ได้เหมาเจาะจงคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นอย่าเหมาว่าเป็นดวงส่วนตัวจนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวกับนารานะคะสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งๆนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดคลิปที่นาราอัปเดตในเรื่องโหราศาสตร์ตะวันตกผสมผสานการอ่านไพ่ทาโรต์ให้เป็นแบบนี้ประจำอยู่ทุกเดือนเลยนะคะเดือนนี้มาในแนวแปลกนิดนึงนะคะเพราะเนื่องจากว่ามีเวลาในการที่จะทำคลิปแบบนี้นะเนื่องจากวันติดวันหยุดยาวก็จะมีเวลานะถ้าช่วงไหนไม่มีเวลาก็จะกลับสู่โหมดเดิมนะคะที่รักเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูดวงดาวในเรื่องของโหราศาสตร์ตะวันตกก่อนครึ่งคลิปแรกแล้วเดี๋ยวเราจะเปิดไพ่ทาโรต์ประกอบให้อีกครึ่งคลิปหลังนะจ๊ะ สำหรับชาวลัคนากรกฎราศีกรกฎดาวอาทิตย์สถิตอยู่ในราศีพฤษภ ก็คือเรือนที่สิบเอ็ดของคุณตั้งแต่วันที่สิบเก้าพฤษ สิบเก้าเมษาเออพูดผิดพูดถูก ถ้าดาวอาทิตย์สถิตอยู่ในพฤษภจะเป็นจังหวะเวลาถ้าคนโสดนะเออเดี๋ยวนาราจะอ่านแบบเดิมให้นะคะคนโสดคนมีคู่ที่มีประเด็นแล้วก็คนที่มีคู่ไม่มีประเด็นเนาะคนโสดพาตัวเองออกไปออกงานสังคมจะโดดเด่นมากนะคะถ้าช่วงนี้ออกงานสังคมไม่ได้เพราะติดโควิดก็นะคะก็เฉิดฉายในบนโซเขาเรียกเฉิดฉายบนโลกโซเชียลมีเดียนิดนึงนะคะอาจจะออกแนวช่วงนี้ก็จะแต่งตัวโพสต์รูปนิดนึงนะเออจะได้มีคนมาจีบนะจ๊ะมีโอกาสมากๆที่จะมีเสน่ห์มากๆด้วยนะเออเพราะว่าเดี๋ยวดาวศุกร์นะจริงๆแล้วดาวศุกร์มันสถิตอยู่ในราศี พฤษภเนี่ยซึ่งเป็นเรือนที่สิบเอ็ดของคุณเนี่ยตั้งแต่วันที่ ตั้งแต่กลางเดือนเมษาละนะคะก็คือช่วงที่นาราอ่านคลิปนี่แหละแล้วมันก็จะอยู่ยาวไปถึงต้นเดือนเนาะแสดงว่าถ้าเกิดว่าพาตัวเองออกไปงานสังคมหรือทำอย่างที่นาราบอกอะคือ present ตัวเองอะมันจะโดดเด่นมากเออมันจะมีคนชอบเนาะสำหรับคนโสดนะคะสำหรับคนที่มีคู่ที่มีประเด็นมันจะเป็นจังหวะเวลาที่นะคะต่างคนต่างไปโฟกัสเรื่องเอ่อของตัวเองซะมากกว่านะคะอาจจะเป็นในลักษณะคือยุ่งมากๆมีเรื่องนู่นนี่นั่นต้องไปทำนะคะไม่ค่อยมีเวลาให้กันมันก็เลยกลายเป็นว่ามีปัญหามีปัญหาไม่เข้าใจกันในเรื่องของการไม่มีเวลาให้กันเพื่อเอ่อเขาเรียกว่าอะไร แฟนเราหรือตัวเราอาจจะไปติดเพื่อนมากขึ้น ไปเจอเพื่อนมากขึ้น หรือมันจะเป็นจังหวะเวลาที่คุณจะยุ่งอ่ะ หรือคู่คุณยุ่งอ่ะ ในเรื่องของการเข้าสังคมอ่ะ มันจะเป็นจังหวะเวลานี้เนาะ มันเลยเป็นอย่างเงี้ย มันก็เลยไม่ค่อยมีเวลาให้กัน มันเลยนำมาซึ่งความไม่เข้าใจกัน ความน้อยเนื้อต่ำใจ ความน้อย ความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออ งอนๆอ่ะ เออ เป็นในลักษณะแบบนี้ มันเลยกลายว่ามีปัญหา มีปากเสียงกัน อย่าไม่ถึงขั้นรุนแรงเนาะ เป็นลักษณะแบบงอนอ่ะ คือแบบพูดไปแล้วแบบ เธอจะสนใจฉันบ้างสิ อะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นในลักษณะแบบงอนๆอ่ะ เออ มันก็เลยกลายเป็นว่า เธองอนฉันก็ไม่ง้อนะ อ่ะ เข้าไป เข้าไปใหญ่เลยทีนี้นะคะ สำหรับบางคู่เนาะ นาราอ่านแบบกลางๆ สำหรับคนที่มีคู่ไม่มีประเด็นอะไรนะคะ ความรักราบรื่นดีนะคะ เป็นจังหวะเวลาที่อาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการเงิน คือเงินมันจะมาจากหลายทางมาก จากเพื่อนแนะนำมาให้ จากสังคมตัวคุณเองแนะนำมาให้ อะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นอย่างเงี้ย อืม นะคะ เงินจะเข้าเยอะ มันก็เลยกลายเป็นว่าถ้าจะ มันไม่มี มันไม่มีปัญหาอะไรเนี่ย จะเป็นจังหวะเวลาคือไปช่วยกันทำมาหากินซะมากกว่า คือถ้าเป็นคนที่ทำงานประจำก็จะเป็นจังหวะเวลาที่ไปโฟกัสในเรื่องของการเงิน การเข้าสังคม การวางแผนในเรื่องของอนาคตระยะไกลร่วมกันสำหรับหลายๆคู่นะคะ จะเป็นจังหวะเวลาแบบนี้ แล้วก็จริงๆแล้วดาวอังคารมันอยู่ในราศีกรกฎเนาะ บางคนเนี่ยระวังนิดนึงเนาะ เราอาจจะแสดงปกติเนี่ยกรกฎไม่ใช่คนก้าวร้าวหรือเกรี้ยวกราดนะ อันนี้ทุกคนที่เป็นลัคนากรกฎหรือราศีกรกฎปกติแล้วกรกฎไม่ใช่คนเกรี้ยวกราดนะคะ แต่หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าทำไมช่วงนี้ฉันควบคุมตัวเองไม่ได้ ฉัน control ตัวเองไม่ได้เลย เออ เป็นจังหวะเวลาแบบ มันอารมณ์แบบอยู่ดีๆก็ระเบิดตุ้มกลายเป็นโก้โก้คันใส่แฟนซะงั้นน่ะ เออ จากปกติสมมุตินะ อันนี้เป็นยกตัวอย่างด้วยลักษณะนิสัยของกรกฎจะเป็นคนที่ชอบดูแลคนอื่น แต่พอถึงจุดจุดหนึ่งวันหนึ่งอ่ะ คุณอาจจะรู้สึกว่าทำเองบ้างดีกว่านะ ว่าไป เออ อย่างเงี้ย เออ มันเป็นอย่างเงี้ย อันนี้คุณจะมีความรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันไม่เป็นตัวของตัวเองเลยว่ะ ทำไมฉันควบคุมตัวเองไม่ได้ อาจจะรู้สึกแบบนี้เนาะ หลายๆคนเลยนะที่เป็นกรกฎเนาะ อืม ใจเย็นนะ <laughs> ใจเย็น <laughs> หรือหลายๆคนนะ อาจจะเป็นจังหวะเวลาโดยเฉพาะคนโสดนะ หรือคนที่ไม่ได้มีปัญหาอะไร อาจจะเป็นจังหวะเวลาแบบ ปกตินี่ไม่ชอบการออกกำลังกายเลยนะคะ อาจจะเป็นในลักษณะอยู่ดี energy มาจากไหนไม่รู้ ชวนแฟนไปวิ่งว่างั้น เออ หรือพาตัวเองออกไปแบบ อยากเข้าฟิตเนส อยากทำอะไร อยากมันมี energy อ่ะ พลังมันมานะลา มันอยากจะทำอะไรสักอย่างนึงเพื่อแบบ เหมือนบางคนระบายความแบบความสวิงของอารมณ์ด้วยการไปออกกำลังกาย อันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะ เออ กรกฎนะ ไประบายอารมณ์ในเรื่องแบบนี้จะดีกว่าเนาะ แล้วก็เดี๋ยวมันจะมี full moon ใน Scorpio Scorpio คือพิจิก มันจะเป็นเรือนไหนของคุณก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เออ ถ้า full moon เนี่ย มันจะเป็นจังหวะเวลาคนที่มีคู่ที่ไม่ได้มีประเด็นอะไรนะ อันนี้เอาคนที่มีคู่ไม่มีประเด็นก่อนเนาะ เพราะว่าเป็นเรื่องที่ดีไง เราก็จะอ่านเรื่องที่ดีก่อน เอาเรื่องที่ไม่ดีก็จะเป็นในแนวลักษณะแบบการเตือนกันซะมากกว่าเนาะ คือถ้า full moon ในคนที่ เอ่อ ราศีพิจิกคนมีคู่ที่ไม่ได้มีประเด็นอะไร จะจังหวะเวลาที่แบบ โอ๊ย เป็นอะไรที่ ทำไมนาราทำเสียงแบบนี้วะ คือแบบ คือความรักความโรแมนติกไงทุกคน เออ มันก็จะเป็นลักษณะคือแบบอารมณ์แบบ อยู่ดีก็อยากจะเซอร์ไพรส์แฟน ทำอะไรที่มันแบบหวานๆให้กัน ทำของเซอร์ไพรส์ เอ่อ ทำเค้ก ทำขนม ทำอะไรที่มันแบบออกแนวความรักโรแมนติกอ่ะ เออ หรือเราโดนแฟนเซอร์ไพรส์ก็ได้นะ เออ ไปในจังหวะเวลาแบบนี้ มันจะเป็นจังหวะเวลาที่นะคะ ความสุขความสมหวังความโรแมนติกมานะคะ มันจะเป็นมุมแบบ มันจะเป็นเรือนที่สวีทวีวิวอ่ะ บางคนออกแนว erotic ด้วยนะ เออ นะ อันนี้คือฟังแบบ สิบแปด บวกนิดนึงนะ โอเค สำหรับคนที่มีคู่ไม่ได้มีประเด็นอะไร มันจะเป็นจังหวะเวลาคือ ความไม่ชัดเจนอ่ะ พอมันมีฟูลมูนเข้ามา มันจะชัดเจนมากขึ้นนะ ถ้านาราพูดนึกถึงฟูลมูนน่ะ นาราคิดว่าฟูลมูนมันคือพระจันทร์เต็มดวง ให้เพื่อนๆจินตนาการพระจันทร์เต็มดวงเนาะ พระจันทร์เต็มดวงแสงมันจะแบบ สว่างวูบอะไรอย่างเงี้ย คือหมายความว่าถ้าพระจันทร์เต็มดวงเนี่ย ความรักความสัมพันธ์สำหรับคนที่มีคู่ที่มีประเด็นที่มีปัญหากันเนี่ย พอมันพระจันทร์เต็มดวงขึ้น หมายความว่าบางสิ่งบางอย่างมันจะคลี่คลายขึ้นนะ อืม มันจะเคลียร์ขึ้น มันจะแก้ไขได้ คู่ที่มีประเด็นคือ เช่นให้สถานะไม่ได้ มันก็จะชัดเจนขึ้นว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นในลักษณะแบบไหนต่อไปนะคะ มันคือจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะคะ ในสิ่งที่คุณไม่เข้าใจ ในสิ่งที่คุณสงสัย ในสิ่งที่คุณระแวง ในสิ่งที่คุณแบบ มีคำถามอยู่ในใจอ่ะ มันจะเคลียร์ มันจะได้รับคำตอบเนาะ สำหรับคนที่มีคู่ที่มีประเด็น สำหรับคนโสดจ้า มันจะมีคนเข้ามาแน่นอน แต่ทีนี้สิ่งที่เราจะเตือนนะ เวลาฟูลมูนเข้ามาเนี่ย มันจะพาความรักที่เป็นภาวะหลงหลงเข้ามาด้วย เออ ภาวะหลงหลงคือคนที่เข้ามาเนี่ยเช็คด้วยว่าโสดจริงไหม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ บางคนเข้ามาแล้วเนี่ย เอ่อ จะเรียกว่าไม่โสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มันเป็นเรือนแห่ง Love Affair นะ ต้องบอกแบบนี้ Love Affair คือเรือนแบบ ความรักแบบลับๆอ่ะ ลับๆ คือมันจะมีคนโสด ไม่ตัวเราก็ตัวเขาอ่ะ โสด โสดไม่จริงอ่ะ เออ มันจะเป็นจังหวะเวลาแบบนี้ อันนี้คือสิ่งที่เตือน แต่จะมีคนเข้ามานะ แต่นาราค่ะ มันจะเป็นอย่างนั้นทุกคนเลยค่ะ ไม่ใช่ทุกคนค่ะ ถึงบอกว่าดูดีๆนะคะ เช็คดูดีๆ คุยหลายคนเนี่ย เช็คทุกคนเลยนะคะ อยากจะแนะนำแบบนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่เมถุนในวันที่แปดนะคะ วันที่แปดเมถุนก็จะเป็นเรือนที่สิบสองเนี่ย เนี่ยระวังเรื่องความลับแบบลับๆนะ เอ่อ ทุกๆสถานะแหละนะ ถ้าไม่อยากมีปัญหาก็อย่ารับใครเข้ามาใน ในชีวิตนะ โดยเฉพาะคนที่มีคู่ นะ อันนี้คือ ต้องพูดกันแบบเอาตรง เอาจะ จะอ้อมก็ไม่ได้แล้วล่ะ เออ คือมันจะเป็นในลักษณะแบบมันเกี่ยวข้องกับตัวตนของคุณเป็นหลักอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าผมบอกว่าไม่มีหรอกค่ะ ก็ดี ดี ดีนะคะ สำหรับคนที่แบบ เอ่อ เขาเรียกอะไร มีความมั่นคงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์จะดีมาก แต่ถ้ามีใครเข้ามาเนี่ย มันจะเป็นจังหวะเวลาคุณอยู่เฉยๆของคุณแหละ มัน คุณอยู่เฉยๆของคุณน่ะ แต่ว่ามันก็จะมีคนมาจ้อแจ๊อะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณใจสตรอง ใจนิ่งพอ ไม่มีอะไรอยู่แล้วค่ะ เนาะ เอ่อ แล้วก็คนโสดกับที่นาราบอกแหละนะ มันจะมีคนเข้ามาก็ต้องเช็คดูดีๆโสดจริงไหมนะคะ แล้วก็มันจะมี New Moon ในวันที่ สิบสาม มี New Moon ในราศีพฤษภเนี่ย บางคนนะ คนโสดมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นสานสัมพันธ์กับใครใหม่ๆ ได้เข้าสู่สังคมใหม่ ได้พบรักใหม่จากการที่ไปออกงานสังคมนะ หรือเพื่อนแนะนำมาให้โดดเด่นมากเนาะ อืม ดาวพฤหัสจะย้ายเข้าสู่ราศีมีนวันที่ สิบสาม พฤษภาคม มันจะอยู่ไปประมาณเดือนนึงอะ เดือนนิดๆเนี่ย ถึงเดือนหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจ ต้องไปเช็คดูอีกที แต่ดาวพฤหัสมันจริงๆแล้วมันจะย้ายเข้าสู่ราศีมีนแบบเต็มตัวก็คือปีหน้า แต่ปีนี้มันเหมือนกับว่ามันเดินเร็วไง มันก็จะเดินหน้าไปก่อน แล้วเดี๋ยวมันจะก็ถอยหลังกลับเข้ามาในกลุ่มเหมือนเดิม แต่ทีเนี้ยพอเวลามันเดินหน้ามันจะไปอยู่เรือนไหนของคุณของนารานับหน่อย สิบเอ็ด เอ้ย สิบสอง สิบเอ็ด สิบเก้า เดือนที่เก้าของคุณ อู้ บางคนนะ คนโสดมีโอกาสพบรักจากช่องทางออนไลน์ พบรักจากการเดินทางระยะไกลได้นะ เป็นจังหวะเวลาที่จะได้พบรักนะ แต่ว่าเมื่อมีเนปจูนในมีนเนี่ย หมายความว่าก็ต้องภาวะหลง ระวังภาวะหลงเหมือนกัน ความรักที่จะนำมาซึ่งความรู้สึกแบบโรแมนติก มีความรู้สึกหวาน ดูฟุ้ง อะไรเงี้ย เหมือนเดินอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ อะไรเงี้ย เออ อันนี้ก็ต้องระวังนะคะ เนาะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมของดวงดาว อ่านคลิปเยอะเราเริ่มงงแล้ว <laughs> เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่กัน เดี๋ยวนาราจะขึ้นรูปหน้าไพ่ที่เปิดให้ครบหมดแล้วทุกใบให้นะคะ ซึ่งตอนนาราพูดเนี่ยยังเปิดไม่ครบเนาะ แต่ว่าตอนทำคลิปเสร็จเนี่ย จะมีรูปแปะอยู่ให้เนาะ ว่าหน้าไพ่เป็นยังไงบ้างนะคะ เชื่อว่าทุกคนไม่ได้อยากเห็นหน้านาราตลอดคลิปหรอก <laughs> ต้องอยากเห็นหน้าไพ่ถูกไหม เออ อืม ระหว่างหน้าไพ่กับหน้านาราอยากเห็นอะไรมากกว่ากันนะ ว่าไป อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมดวงก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวจะเปิดไพ่ให้สรุปให้สามสถานะ แล้วก็ขึ้นรูปให้ครบหมดเลยนะจ๊ะ มา ไพ่ใบแรก The Lover เย้ ดีใจด้วย ดีใจเหมือนดวงตัวเองอ่ะ ไม่ใช่นะ นาราไม่ได้อยู่ราศีนี้นะ แล้วก็ใบที่สามนะคะ The Star The Devils เห็นไหม ส่วนใหญ่นะมัน Amazing มากทุกคน ไพ่มันชอบขึ้นมาสอดคล้องกับดวงดาวอ่ะ ไม่รู้ทำไม เปิดกี่เดือนก็สอดคล้อง มันขึ้นอยู่กับเซนส์ของผู้ดูด้วยนะทุกคนหมายถึงเซนส์ของหมอดูด้วยนะถ้าสื่อไม่ได้ก็หยิบไม่ตรงนะ อันนี้เอาความจริงมาพูดกันเลยเพราะฉะนั้นนาราถ้าไม่มีสมาธินาราจะไม่ดูไพ่เลย เพราะว่าหยิบไปยังไงก็ไม่ตรง เนาะ อืมจริงๆแต่วันนี้สมาธิมีวันว่างเวลาว่างเยอะไม่งั้นคงไม่ทำคลิปแบบนี้เออ <laughs> อ่ะ ไพ่ตรงกลางนะคะเป็นไพ่ The Lover ไพ่ใบแรกเลิศนะคะทีนี้มาพูดถึงเรื่องสิ่งที่ผ่านมาก่อน คนโสดนะคะเป็นจังหวะเวลาคือบางคนก็พอใจที่จะโสดนะ เออคือประมาณแบบว่ามีก็ได้ไม่มีก็ดีอ่ะกรกฎเออเป็นจังหวะเวลาแบบเนี้ยทีเนี้ยมันก็เป็นจังหวะเวลาที่คุณก็ชั่งใจอยู่นะแบบ หรือว่าจะมีแฟนดีวะเอ้ยหรือว่าจะโสดดีหรือว่าจะมีแฟนดีอาจจะเป็นจังหวะเวลาแบบนี้ก็แบบเราก็ไปประมาณแบบว่า ถึงขั้นไปถามเพื่อนเลยนะว่าอย่างฉันเนี่ยมีแฟนได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นจังหวะเวลาไปพูดคุยสื่อสารกับคนอื่นมาแล้วนะในเรื่องของการที่แบบ ชีวิตไลฟ์สไตล์ตัวเองเนาะอาจจะปรึกษากับคุณพ่อคุณแม่หรือคุยกับคนในบ้านมาแบบคุณพ่อคุณแม่จะบอกว่าเอ้ยเนี่ยอยู่เป็นโสดนานแล้วนะมีแฟนได้แล้วหรือยังอาจจะเป็นในจังหวะเวลานี้ก็ได้เนาะคนโสดสำหรับคนที่มีคู่ที่มีประเด็นนารามองว่าคุณก็พยายามหาทางหาวิธีแก้ไขให้ความรักความสัมพันธ์มันดีขึ้นให้ความรักความสัมพันธ์มันอยู่รอดไปได้นะคะอาจจะไปขอคำปรึกษาจากผู้ใหญ่มาแล้วให้ได้รับคำปรึกษาจากคนที่รู้จักได้รับคำปรึกษาจากคนใกล้ชิดนะคะบางคนเนี่ยได้ตัดสินใจแล้วว่าเออความรักความสัมพันธ์มันควรจะเป็นไปในลักษณะไหนสำหรับหลายๆคู่เนาะตำแหน่งตรงกลางนะคะเป็นอ่า เขาเรียกอะไร The Lover ขนาดนี้คือมันมี energy ของความเป็น soulmate อยู่แล้วเนาะทุกๆสถานะความรักสัมพันธ์เนาะคนแต่คนโสดที่เข้ามาเนี่ยก็จะมี energy ของ soulmate เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเข้ามามันก็จะเข้ามาเยอะก็ต้องดูดีๆเหมือนกันนะคะว่าคนไหนโสดจริงคนไหนโสดไม่จริงนะคะสำหรับคนที่มีคู่ไม่ได้มีประเด็นอะไรนารามองว่าเป็นความรักความสัมพันธ์ที่อย่างที่นาราบอกแหละมันจะเป็นจังหวะเวลาที่มาพูดคุยกันในเรื่องของการวางแผนอนาคตร่วมกันนะคะซึ่งการวางแผนอนาคตร่วมกันจะเป็นจังหวะเวลาที่วางแผนระยะไกลเนี่ยนะไม่ใช่ระยะใกล้นะทุกคนนะคือถึงขั้นซีเรียสและจริงจังมากขึ้นเนาะบางคนอาจจะเป็นจังหวะเวลาที่อาจจะได้เดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกันบ่อยนะคะเป็นจังหวะที่ไปออกงานเลี้ยงงานรื่นเริงงานสังสรรค์คือมันมันจะมีสังคมที่คุณและคู่ได้ไปไปออกกันบ่อยๆอ่ะนะคะมันจะเป็นจังหวะเวลานี้เช่นได้เดินทางบ่อยมากนะคะชีพจรลงเท้าเลยนะสำหรับบางคนเนาะ แล้วก็ ตำแหน่งอนาคตนะคะสำหรับคนโสดเนี่ยมันจะมีทางเลือกให้คุณเข้ามาได้เลือกอ่ะมันจะมีตัวเลือกเข้ามาให้คุณได้เลือกเพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกดีๆนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นแล้วหนูจะรู้ได้ไงดีไม่ดีเพราะฉะนั้นมีกี่คนก็คุยไปสิคะถ้ามันมีตัวเปรียบเทียบมันจะเห็นง่ายกว่าถูกปะแต่ถ้าเราคุยคนเดียวมันก็จะไม่รู้ไงว่ามันจะเปรียบเทียบกับใครนะอันนี้เป็น อันนี้เป็นเขาเรียกทัศนคติของนาราทุกคนไม่ต้องเชื่อนาราเนาะสำหรับคนโสดนะสำหรับคนที่มีคู่ที่มีประเด็นน่ะมันจะเป็นสภาวะที่เหมือนกับว่าคุณกำลังชั่งใจกับบางสิ่งบางอย่างและคุณก็กำลังตัดสินใจอยู่ว่าคุณจะเอายังไงกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ดีบางคนนะบางคนตัดสินใจเลือกไปแล้วบางคนยังไม่ได้เลือกนะเช่นอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการงานก่อนบางคนอาจจะมีเกณฑ์ต้องโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่หรือต้องอยู่ห่างกันมันจะมีสภาวะ เอ่อคนสองคนหนทางสองหนทางมาให้คุณต้องเลือก คุณอยู่ในสถานการณ์ที่แบบคิดไม่ตกไม่รู้จะเลือกอะไรนะ ทีเนี้ยไพ่ขึ้นมาในตำแหน่งอนาคตคุณจะตัดสินใจเลือกแบบเด็ดขาดละ คุณจะมีมันจะมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาให้คุณแบบโอเค ฉันเลือกแล้ว ฉันจะเอาแบบนี้ มันจะมีสถานการณ์แบบนี้คุณจะเลือกได้ เพราะว่าในตำแหน่งอนาคตมีไพ่หนึ่งดาบกับไพ่ Queen of Swords อะคือคุณจะเด็ดขาดกับตัวเอง คือคุณจะรู้สึกว่าไม่ได้ละ มันต้องเด็ดขาด มันต้องอย่างนี้ คือด้วยความที่ดาวอังคารมันอยู่ในเรือนตัวตนของคุณด้วยอะ มันจะเป็นจังหวะเวลาที่คุณกล้ามากขึ้น มีความรู้สึกว่ากับสิ่งที่คุณทุ่มเทเพื่อคนอื่นมาก่อน มันถึงเวลาที่คุณต้องแบบ ต้องทุ่มเทให้ตัวเองแล้ว หรือเป็นจังหวะเวลาที่คุณต้องแสดงจุดยืนของตัวเองอะสำหรับคนที่มีคู่ที่มีประเด็นเนาะ แล้วก็คนที่มีคู่ไม่ได้มีประเด็นอะไรนะคะ จังหวะเวลาบางคนอย่างที่เราบอกอาจจะยุ่งมากไม่มีเวลาให้กันด้วยนะสำหรับบางคู่มันก็เลยดูห่างๆเหินๆไปอะไรอย่างเงี้ย เออ มันจะเป็นจังหวะเวลาแบบนี้ หรือคู่เราต้องเดินทางบ่อยอะเดี๋ยวหลายๆอย่างมันจะดีขึ้นนะคะ มันจะค่อยๆคลี่คลายขึ้น แต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังคือระวังในเรื่องของการมีปากเสียงกันอยู่นะ ในเรื่องของความคิดทัศนคติไม่ตรงกัน อาจจะเป็นการงอนกันแบบนอยอะไรอย่างเงี้ย อย่างที่นาราบอกอะมันก็เลยกลายเป็นว่าเออ มัน มันมีปัญหากันเนาะ จากการที่แบบก็ดีๆอยู่ราบรื่นดี กลายเป็นว่าเออเราพูดอะไรไปแล้วแฟนเราก็แบบ งอนหรือตัวเราอะแฟนพูดอะไรมานิดนึงเราแบบขึ้นของขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่าดาวอังคารมันอยู่ในเรือนตัวตนของคุณนาราก็ต้องอ่านตามนี้นะ เพราะว่าอ่านแบบ general reading นะทุกคนอย่าอินมากนะ มันไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะไพ่จบนะคะ เป็นไพ่ Seven of Swords นะ คนที่เอ่อโสด คนมีคู่ที่มีประเด็นสิ่งที่ต้องระวังอย่างที่นาราบอกแหละว่า เอ่อ คือมันจะเป็นสภาวะที่ทำอะไรแล้วมันมีสภาวะแบบไม่ชัดเจน มีบางสิ่งบางอย่างปิดบังอยู่นะคะ มันจะมี full moon และ new moon เดี๋ยวคุณจะได้รับรู้ความจริง ต้องบอกแบบนี้ ความจริงที่คุณแบบสงสัยมา มันจะได้รับรู้ความจริงนะสำหรับคนที่มีคู่ที่ไม่ได้มีประเด็นอะไรเนี่ย นารามองว่ามันจะเป็นจังหวะเวลาที่แบบ full moon อะเออ Lover ขึ้นมาทุกคนก็ต้องอ่านตามนะ เออ Lover ขึ้นมา ความรักโรแมนติกมาแล้วนะคะ แล้วก็คนที่มีคู่ที่มีประเด็นนะคะ นารามองว่ามันจะเป็นจังหวะเวลาที่คุณมีความรู้สึกว่า คุณผูกพันอยู่กับคนคนหนึ่งมากเป็นพิเศษ แล้วมัน ตัดยากอะนารา มันบอกไม่ถูก นาราเข้าใจความรู้สึกนี้นะ ที่เข้าใจเพราะว่าเคยเป็นอย่างนั้นมาก่อน แล้วก็ปัจจุบันเป็นอย่างนี้ไหม ไม่เป็นแล้ว <laughs> ไม่เป็นแล้วค่ะนะ จะบอกวิธียังไง คือแต่ละคนมันก็มีวิธีไม่เหมือนกันเนาะ คือมันจะเป็นสภาวะที่เรามีความรู้สึกว่าเรามีความรักกับคนคนนี้มากๆ แล้วเราก็มีความทุกข์ในเวลาเดียวกัน แล้วเราก็อยู่ในสภาวะอึดอัดเลือกไม่ได้ จะไปก็ไปต่อไม่ได้ คือไม่รู้จะทำยังไงสำหรับคนที่มีคู่ที่มีประเด็น เดี๋ยวหลายๆอย่างมันจะดีขึ้นแล้วมันจะคลี่คลายขึ้นบางสิ่งบางอย่างที่มันแบบคาราคาซังมานานถึงคุณไม่อยากจบเดี๋ยวมันก็จบเองนะคะ ถ้ามันมีฟูลมูลขึ้นมา มันจะมีบางสิ่งบางอย่างถูกเปิดเผยขึ้น แต่สุดท้ายแล้วใครเป็นคนตัดสินใจ ไม่ใช่คนอื่นคนไกล มันคือตัวคุณเองนะคะ ชาวลัคนากรกฎราศีกรกฎจ๋า อืม นารา นาราเรียกถูกหรือเปล่า บางทีจะเผลอโผล่ไปเมถุนหรือเปล่าบางทีเนาะ เออ บางทีมันก็จะโผล่ไปเมถุนขออภัยนะคะ ถ้าพูดผิดพูดถูก แต่อันนี้คือราศีกรกฎนะทุกคนนะ เออ เผื่อนาราพูดผิดบ้าง บางทีพูดไปก็ลืมว่าพูดถึงราศีอะไร แต่จริงๆแล้วอันนี้นาราอ่านดวงกรกฎอยู่นะ ไม่ได้อ่านผิดนะ อืม ครบหรือยังนะ ครบแล้ว เออ ระวังสภาวะที่บางคนนะ คนโสดระวังสภาวะใช้เงินแล้วกันเนาะ เตือนเรื่องใช้เงินมากกว่า คือมีความสุขไง ดูแลตัวเอง ใช้เงินเปย์ตัวเอง เออ จะทำไม ระวังเป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นหนี้ หรืออะไรอย่างเงี้ย อืม เนาะ คนที่โสด หรือคนที่มีผู้ที่มีประเด็นใครที่เข้ามาแล้วนะ ที่ทำให้คุณต้องเสียเงิน หรือทำให้คุณต้องเสียเงินแบบใช้เหตุ อะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะ ต้องเตือนก่อน เข้ามาในลักษณะแบบ ให้คุณซื้อของให้ ให้คุณเปย์ ให้คุณต้องไปรูดบัตรให้ อะไรอย่างเงี้ย เออ ระวังดีๆนะ มันไม่ใช่นะทุกคน อันนี้คือต้องเตือนแล้วกันเนาะ เพราะว่าเห็นหน้าไพ่เราก็ต้องเตือน เอาคนโสดก่อนนะ ทูซับ เห็นไหม พูดอยู่ไม่ทันขาดคำ เดี๋ยวเปิดเดี๋ยว เห็นหน้าไพ่ใช่ไหม ขึ้นให้แล้วนะ เห็นหน้าไพ่ใช่ไหม โอเค ต่อไปก็จะเป็น True Love Oracle เพราะว่าตอนที่นาราขึ้นรูปหน้าไพ่คือขึ้นตอนที่เปิดไพ่ครบทุกใบแล้วนะ รวมไพ่สรุปให้สามสถานะเนาะ เพราะฉะนั้นแถวบนสุดก็จะเป็นคนโสด แถวกลางก็จะเป็นคนที่มีคู่ที่มีประเด็น แล้วก็แถวสุดท้าย เอ๊ะ ด้านล่างสุดก็จะเป็นคนที่มีคู่ไม่มีประเด็นเนาะ โอเค มา เดี๋ยวเราอ่านไพ่สรุปให้นะคะ เอาคนโสดก่อนนะคะ คนโสดคุณได้ไพ่สองใบนี้ค่ะ ไพ่สรุป ไพ่สองเหรียญ สองเหรียญเนี่ยเป็นสภาวะที่คุณเนี่ยนะคะ ใช้เงินเปย์ตัวเองเพื่อความสุขนะคะ อันนี้คือเมื่อกี้เพิ่งพูดไปอยู่หยกแล้วไพ่มันก็ขึ้นมาเนาะ ระวังเรื่องการใช้จ่ายเงินมากกว่าปกติด้วยนะจ๊ะ หรือหลายๆคนอาจจะเป็นสภาวะที่แบบ ไม่ค่อยมีเวลา อืม ก็ได้เนาะ balance นิดนึงนะคะ มันจะมีคนเข้ามา ถ้าคนเข้ามาแล้วแล้วคุณไม่ balance ชีวิตส่วนตัวกับเรื่องงานหรือบางสิ่งบางอย่างเนี่ย มีโอกาสที่จะ fail ได้นะ อันนี้ก็ต้องเตือนตามหน้าไพ่นะคะ ต่อไปไพ่ True Love Oracle ของคนโสดนะคะ คุณได้ใบนี้นะคะ ไพ่ใบนี้มันคือไพ่ Fear uh, an enemy of love นะคะ The door of a fearful heart is forever closed and hence love cannot enter เขาบอกว่า เอ้ย ประตู หัวใจอ่ะ ถ้าบางทีอ่ะ บางคนปิดกั้นตัวเอง เนื่องจากว่ามีอดีตที่ฝังใจ แล้วไพ่ใบนี้กำลังบอกว่าถ้าคุณปิดกั้นประตูหัวใจของตัวเองเนี่ย ความรักดีๆ เป็นความรักที่ดี ที่มันจะเป็นความรักที่คงทนและตลอดไปของคุณน่ะ มันไม่สามารถที่จะเข้ามาได้นะคะ เออ เพราะฉะนั้นนาราเห็นไพ่ energy ของ soulmate ขึ้นมาเป็นตรงกลางแบบนี้นะคะ ในดวงภาพรวมเนี่ย ก็ต้องปล่อยวางอดีตนะ เออ แล้วก็เปิดให้คนใหม่เข้ามา บางคนมีความสุขกับการเป็นโสดมากๆ อะไรเงี้ย เออ ไม่ต้องกลัวค่ะ ถึงเวลานะ บางคนเนี่ย เนื่องจากว่ามันมี สองสาม ปีที่ผ่านมา บางคนจบความสัมพันธ์ไปแล้วจบเป็นการจบครั้งยิ่งใหญ่เลยนะ หลายๆคนเนาะ เออ มัน มัน มันผ่านจุดนั้นไปแล้วนะคะ เรื่องอดีตก็ปล่อยเป็นเรื่องของอดีตเนาะ เปิดประตูหัวใจให้ตัวเอง สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาแล้วนะคะ คนโสดเนาะ ต่อไปคนที่มีคู่ที่มีประเด็นนะคะ คุณในไพ่นี้นะคะ ไพ่ใบนี้คือไพ่ Seven of Swords ขึ้นมาถึงสองรอบเลย รวมถึงไพ่สรุปนะคะ อย่างที่นาราบอกอ่ะ มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ชัดเจน การปิดบังซ่อนเร้น เดี๋ยวมันจะถูกเปิดเผยขึ้น ถ้าถูกเปิดเผยแล้ว ไม่อยู่ที่ใคร อยู่ที่ตัวคุณเอง เป็นคนตัดสินใจ บางคนได้ข่าวมาแล้ว แต่ว่ายังไม่ตัดสินใจ คุณจะเลือกได้ อย่างที่นาราบอก อะไรที่เป็นความสุขของตัวเอง เลือก เอาตัวเองไปที่ตั้งนะคะ แล้วก็ไพ่ To the Oracle ของคนที่มีคู่ที่มีประเด็นคุณได้ไพ่ใบนี้นะคะ มันเป็นไพ่นะคะ Parenthood นะคะ The arrival of child of a child of your own draws near เขาบอกว่า เฮ้ย บางสิ่งบางอย่างเนี่ย มัน มัน มันอยู่ใกล้ๆตัวคุณ มัน คุณได้รับมันแล้วอะ เออ มันเป็นสถานการณ์ที่ทำไมอะ ไม่ ไม่ลองแบบใช้ชีวิตเหมือนตอนเป็นเด็กนะคะ ให้นึกถึงตอนเป็นเด็กเนาะ เรามีความสุข เราไม่ได้ไป คือความเป็นเด็กอะจะไร้เดียงสาในเรื่องของความรัก คือไม่ได้รู้จักว่า อันนี้คือความรัก อันนี้คือความโกรธ อันนี้คือความหลงนะคะ มันเป็นสภาวะที่ไพ่กำลังจะบอกว่า ถ้ามันมีความรู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อ รู้สึกแย่ ก็ลองใช้ชีวิตแบบเด็กๆอยู่ ไม่ต้องไปสนใจอะไรมันเลย โฟกัสที่ความสุขของตัวเองนะคะ มีความสุขไปนะคะ ใช้ชีวิตกับคนในบ้าน กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ กับเพื่อนนะคะ เล่นไปสนุก ทำอะไรแล้วมีความสุขไปโฟกัสตรงนั้นดีกว่านะคะ แล้วสิ่งดีๆมันจะเข้ามาหาคุณเองนะจ๊ะ ต่อไปนะคะ คนที่มีคู่ที่ไม่ได้มีประเด็นอะไร คุณในไพ่นี้นะคะ โอเค อันนี้เป็นไพ่เก้าถ้วย ดีไหม ดีนะ เนี่ย เก้าถ้วยอะนะคะ เขาบอกว่า satisfaction จาก happiness with fulfill and greed greed ที่แบบว่าโคตรดีอะทุกคน เขาบอกว่า satisfaction คือความพึงพอใจนะคะ แล้วก็ happiness ความสุขมาแล้ว อ่า อย่างที่นาราบอกแหละ มันจะมี full moon ในเดือนห้า ไม่มีความสุขกับบ้านแล้วเนาะ ใจเย็นๆ แต่ว่ามันจะมีสภาวะที่ห่างเหินกันไปบ้างในช่วงประมาณ อ่ ช่วงระยะสั้นๆอ่ะ ประมาณกลางเดือนต้นเดือนอ่ะ เดี๋ยวประมาณเลยกลางเดือนไปจะดีขึ้นเนาะ เลยสัปดาห์ที่สองของพฤษภาจะดีขึ้นค่ะ นะคะ แล้วก็ เอ่อ ไพ่ To Love Oracle คุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะ เห็นไหมคะทุกคน นะคะ Denial นะคะ เดี๋ยวนาราอ่านแล้วแปลให้นะ อย่าด่านารา <laughs> เนี่ยชอบ ชอบขิง ชอบแขวะ โอเค ทุกคนต่อ denial นะคะ เขาบอกว่า end your end ที่แปลว่าจบนะคะ end your denial shatter the illusion and see past this more and game to behold the unfortunate truth เขาบอกว่า เฮ้ย บางสิ่งบางอย่างเนี่ย ที่เราพยายามปฏิเสธมาตลอด ที่มันแบบ เข้าไม่ถึงตลอดเนี่ยนะคะ มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะมองเห็นนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่ผ่านมา กับบางสิ่งบางอย่างที่มันมีความรู้สึกแบบเหมือนขุ่นๆมัวๆขมุกขมัวเหมือนมีควันอยู่ แล้วเหมือนเวลาให้เรานึกจินตนาการเวลามันมีควันเนาะ มันเป็นหมอกจางๆ แล้วมันทำอะไรมองเห็นอะไรไม่ชัดนะคะ แล้วเขาบอกว่า เอ้ย ใจเย็นๆ ใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวหมอกมันก็จางไปแล้วทุกอย่างเนี่ย พอมันจางขึ้นนะคะ คุณจะได้เห็นว่าแท้ที่จริงแล้วความรักความสัมพันธ์ของคุณมันเป็นในลักษณะไหน บางสิ่งบางอย่างคุณจะเห็นว่า เออ บางทีแฟนเรายุ่งนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย มันจะเป็นความรู้สึกแบบขมุกขมัวในใจเนี่ย พอหมอกมันจางไป หรือสถานการณ์หมอกมันก็เหมือนกับอุปสรรค หมอกมันก็เหมือนอารมณ์ความรู้สึก หมอกมันก็เหมือนสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่มันขมุกขมัวอยู่ในหัวใจเรา ในจิตใจหรือในความคิดของเรา พอมันจางไปนะคะ ความรู้สึกนั้นมันก็จะหายไปด้วย แล้วก็มันก็จะมีแต่ความ เขาเรียกว่าความชัดเจนนะคะ ความรู้สึกดีนะคะ ความรู้สึกเห็นแจ้งนะคะ มันก็จะรู้สึกว่า เออ มันจะคลี่คลายขึ้นอย่างที่นาราบอกเนาะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมของดวงประจำเดือนนะคะ พฤษภาคมสำหรับชาวลัคนากรกฎราศีกรกฎนะจ๊ะที่รัก สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดคลิปที่เราอัปเดตในเรื่องโหราศาสตร์ตะวันตกผสมผสานการอ่านไพ่ทาโรต์ให้เป็นประจำแบบนี้อยู่เรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปดวงความรักมิถุนา <laughs> ดวงความรักประจำเดือนมิถุนายนนะคะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปเดือนหน้านะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะ